ถนนข้าวหลามจังหวัดเลยนะครับ เทศกาลสงกรานต์ปี 2566 นะครับ ประจำเดือนเมษายนนี้ บรรยากาศแถว กุดป่องนะครับ จังหวัดเลย วันนี้กับบรรยากาศที่พาชมแบบสดๆเลยนะครับ ชมบรรยากาศข้างทางนะครับ ริมคลองกุดป่องจังหวัดเลย นี่ครับแม่ค้าพ่อค้าเป็นถนนที่เขาบอกว่าเป็น ถนนสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์ปีนี้นะครับ ถนนข้าวหลามจังหวัดเลยนะครับ ริมคลอง กุดป่องจังหวัดเลย อำเภอเมืองนะครับ พื้นที่ที่พี่น้องเล่นสาดน้ำกัน ก็สองฝั่งทางนะครับ ฝั่งทางกุดป่องก็จะเป็นแม่ค้า ฝั่งทางนี้ก็จะมี นี่ครับบรรยากาศ ทางเข้าเมื่อสักครู่ตรงวงเวียนนะครับ จะบอกว่าเป็นเส้นที่ห้ามผ่าน แต่จริงๆแล้วเข้ามาแล้วก็จะมีจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้สาดน้ำกันนะครับ ริมคลอง กุดป่อง นะครับ เทศบาลเมืองเลย นี่ครับตรงน้ำตรงนี้ก็จะมีให้คุณผู้ชมได้เล่นน้ำกัน ซึ่งทางเทศบาลเมืองเลยก็ได้จัดเตรียมไว้สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ ชมบรรยากาศสงกรานต์มหาสงกรานต์ปี 2566 นะครับ ประจำเดือนเมษายนนี้ ชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ปีใหม่ไทย แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย สมุนไพรขับพยาธิแพะสมาร์ทโกดนะครับ ให้การสนับสนุนคลิปนี้ นี่ครับ ก็ยังคลึกคลื้นสนุกสนาน นะครับ บรรยากาศคึกคักมากทีเดียว เส้นนี้จริงๆแล้วเป็นเส้นที่ ตรงทางเข้านะครับระบุว่าห้ามผ่านเส้นทางนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นถนนข้าวหลามซึ่ง น่าจะเป็นห้ามรถเข้านะครับแต่ว่าต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ เดินสาดน้ำกันในบริเวณเส้นทางนี้นะครับถนนข้าวหลามอำเภอเมืองเลยครับ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับ ชมบรรยากาศเราก็แล้วกันนะครับวันนี้ โอ้โหนี่ครับบรรยากาศดีๆเลย ชมกันอย่างสนุกสนานแน่นอน ถ่ายในรถนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายข้างนอก ได้เท่าที่ได้นะครับบรรยากาศตรงนี้ บรรยายด้วยภาพ วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับมหาสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยประจำปี 2566 สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับทุกพื้นที่จังหวัดเลย ก็แสดงออกถึงความงดงามในเรื่องของประเพณีอันดีงามของชาวเมืองเลยนะครับ มหาสงกรานต์ปี 2566 นะครับ ที่อำเภอเมืองเลยครับ จังหวัดเลย เทศบาลเมืองเลยครับ
แต่เธอ